เหลือเฟือในส่วนของ พละกำลังนะครับ แต่ก็สิ้นเปลืองในส่วนของ พลังงานเชื้อเพลิง สามจุดศูนย์ เบนซินเท่านั้นที่ได้โช้คตัวนี้ด้วยความที่เป็น Extra Pack นะครับเขาจะเพิ่มสติกเกอร์ชิ้นใหญ่ตรงนี้จริงๆอ่ะ สามหมื่น คือราคา sport bar เลย แล้วก็สติกเกอร์เนี่ยแถมฟรี หมู่บ้านไหนเพื่อนบ้าน sensitive ต่อเสียง ก็ปรับให้มันเงียบได้ มาแล้วครับกับ Ford Raptor Extra Pack นะครับ เพิ่มราคาด้วย สามหมื่น บาท เดี๋ยวผมพามาดูในวันนี้ว่าเพิ่มอะไรบ้างเนาะก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตาม Car Project ใน อี พี นี้ให้ด้วยนะผม แล้วก็ถ้าอยากได้รถนะครับผมเบอร์โทรด้านล่างตรงนี้นะครับ สามารถ add ไลน์ได้นะครับ เป็นเบอร์ของผมเอง ขออนุญาตสวัสดีนะผม Art Car Project นะครับ ที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับผมวันนี้ผมเอา Raptor Extra Pack นะครับ ซึ่งตัว Extra Pack เนี่ยผมขอพูดก่อนเลยว่า มันจะมีแค่ในรุ่นที่เป็นเบนซิน สามจุดศูนย์ วี หก เท่านั้นนะครับ ตัว สองจุดศูนย์ เนี่ยไม่มี Extra Pack ตัวรถนะครับเป็น สามจุดศูนย์ เทอร์โบคู่หรือ twin turbo นะครับ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้านะฮะพละกำลังเขาส่วนอัตราเร่งหรือแรง torque ก็ ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ ก็เหลือเฟือนะนะครับ เหลือเฟือในส่วนของ พละกำลังนะครับ แต่ก็สิ้นเปลืองในส่วนของ พลังงานเชื้อเพลิงนะครับ แต่จะได้ความมันนะครับกับการขับขี่แน่นอนแค่สตาร์ทเครื่องอ่ะก็เร้าใจแล้วนะครับผมเมื่อกี้ผมขับขึ้นมาสตาร์ทเครื่องโอ้โหอยากจะซื้อเลย อยากจะซื้อเพราะเสียงท่อมันเนี่ยแหละนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนับเครื่อง สามจุดศูนย์ twin turbo เนาะนะพูดไปแล้วแล้วก็ระบบระบายความร้อนเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับก็คือไม่ต้องเอา พละกำลังเครื่องยนต์มาทำงานระบบระบายความร้อนเขานะครับ ก็คือเป็นมาตรฐานของ Ford ณปัจจุบันนี้แล้วนะครับอ่ะด้านนอกภายนอกนะครับ ตรงเนี้ยคุณผู้ชมจะได้ไฟหน้านะครับที่เป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะซึ่งไฟหน้าตัวเนี้ย เป็นไฟหน้าที่สุดสุดยอดแล้วนะครับ คือเขาจะคอยหามุมองศาให้เองนะครับ แล้วก็มีการปรับความเข้มของลำแสงตามความเร็วรถด้วย ขับเร็วลำแสงก็จะเข้มขึ้นแล้วก็ยิงออกไปไกลขึ้น เพื่อให้เรามองเห็นนะครับในระยะทางที่ไกลขึ้น บวกให้มันสมานกับความเร็วที่เราขับเนาะแล้วทีนี้ไฟสูงเนี่ยคืออะไรที่ แบบว่าถูกใจที่สุดแล้วนะครับ คือมันสามารถ เรานี่ไม่ต้องคอยควบคุมระบบไฟสูงอะ่ะเมื่อเวลาเราขับอยู่ตอนกลางคืนไฟถนนมันไม่มีแล้วนะครับ เราต้องมาคอยเปิดปิดไฟสูงด้วยตัวเองนะแต่ว่าตัวเนี้ยเราไม่ต้องคอยทำอย่างนั้นรถเขาจัดการให้เองนะครับไฟถนนมืดไฟสูงติดแล้วไฟถนนสว่างไฟสูงดับ หรือรถวิ่งสวนมานะไฟสูงก็ดับให้ แต่การดับของเขาอ่ะไม่ได้ดับหมดเลยนะ ถ้าปกติรถมันมาทางขวาเนาะไฟขวาเขาจะดับนะครับมันจะ drop แสงเพื่อให้มันไม่ไปส่องกระทบต่อรถที่วิ่งสวนมา แต่ไฟข้างเนี้ยมันยังติดอยู่นะบางทีเราอาจจะตกใจนะถ้าขับขับอยู่ว่าเอ๊ะทำไมไฟมันหายไปข้างหนึ่งนะไม่ต้องตกใจมันเป็นระบบของไฟหน้า Matrix เขานะครับผมอ่ะนี่คร่าวๆของไฟหน้าตัวนี้นะครับแต่หลายคนอาจจะพอทราบอยู่แล้วเนาะทีนี้อุปกรณ์ด้านนอกคันนี้ไม่ได้ตกแต่งอะไรเลย ไม่ได้มีการใส่ชุด part เพิ่มเติมนะฮะ ซึ่งของเดิมเขาเนี่ยกระจังหน้ามันเป็น composite มีความยืดหยุ่น และมันมีการทนความร้อน ก็เป็นวัสดุพรีเมียมที่ใส่เข้ามาเฉพาะ Raptor เท่านั้น อันนี้ได้ทั้ง สอง รุ่นเลยทั้งเบนซินทั้งดีเซลนะครับผมอ่ะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ระบบช่วยขับขี่ก็มีอยู่แล้วนะครับ ทั้ง Adaptive Cruise Control นะครับที่มันขับเองเบรกเอง คอยช่วยเราในการขับขี่ทางไกล แล้วก็ตัวที่คอยช่วยเราเวลาเกิดอุบัติเหตุอย่างเช่น รถคันข้างหน้าเบรกคันนี้เบรกให้ มีสิ่งกีดขวางรถเบรกให้นะครับคันข้างหน้ามันจะเบรกกระทันหันอะไรพวกนี้รถมันก็คอยเบรกให้คอยเตือนเราตลอด หรือตัวรักษาระยะให้อยู่ในเลน แล้วก็คอยควบคุมให้อยู่กึ่งกลางของเลน มีอยู่ในรถคันนี้อยู่แล้วนะเป็นฟังก์ชันที่รถราคาเกินล้านห้าเนี่ย มันจะควรมันควรจะต้องมีอยู่แล้วนะครับ ระบบช่วยขับขี่ต่างๆ มากมาย ด้านข้างเนี่ยล้อนะ ผมจะบอกว่าล้อ Raptor เนี่ยมันเป็นล้อที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ด้วยความที่มันขนาดมันเป็นล้อ สิบเจ็ด เนาะมันอาจจะไม่ถูกใจกับคนที่ชอบล้อใหญ่ๆยางบางๆนะครับแต่ความพิเศษของล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อฟอร์ดคุณผู้ชม มันเป็นล้อฟอร์ดล้อฟอร์ดตัวนี้ก็คือล้อน้ำหนักเบานะครับล้อน้ำหนักเบาแล้วก็ผลิตพิเศษตัวนี้นะ ความพิเศษนอกจากมันเบาแล้วก็คือมันสามารถระบายความร้อนจากเบรกให้ด้วยนะครับ ซึ่งผมไม่รู้นะว่ามันทำงานยังไง แต่ว่ามันเป็นล้อที่ระบายความร้อนจากจานเบรกให้เราด้วยนะครับ ถ้าเราเบรกขับมาเร็วๆ แรงๆ แล้วเบรกแบบเหยียบเบรกปุ๊บเลยพอมันเกิดความร้อนอะตัวล้อเนี่ยเขาคอยช่วยระบายความร้อนให้เรานะครับผมใส่กับยางที่เป็น บี เอฟ Goodrich ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็น สองแปดห้า สเปคที่ขายทั่วไปอ่ะ สองเจ็ดห้า นะครับ แต่ สองแปดห้า ผลิตโดยตรงเพื่อ Raptor เท่านั้นนะครับ เป็น เค โอ ทู ตอนนี้เนาะเป็นสเปคที่เฉพาะแล้วกันนะครับ ถ้าจะไปหาซื้อมันไม่มีให้ให้เราเลยอยู่แล้วนะครับ อ่ะได้เป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อเนาะ และคันนี้ด้วยความที่เป็น สามจุดศูนย์ เบนซินนะครับ เราได้โช้ค Fox ที่เป็น Light Valve โช้ค Fox Light Valve เนี่ยแน่นอนเลยครับคำว่า Light Valve คือมันสามารถปรับวาล์วได้แบบอิสระได้แบบทุกๆการขับขี่เลย แบบว่าขับอยู่แบบนี้สมมุติว่าเจอถนนแบบนี้เราปรับโช้คได้เลย เราไม่ต้องมาคอยจอดรถและมาหมุนวาล์วโช้คเหมือนตัวปรับแปดทั่วๆไปที่เราใส่กันนะครับ เฉพาะ สามจุดศูนย์ เบนซินเท่านั้นที่ได้โช้คตัวนี้ คุณสามารถกดเปลี่ยนลักษณะของโช้คนะครับ feeling ของโช้คได้บนพวงมาลัยเลยนะครับ อยากให้มันแข็งอยากให้มันนุ่ม ซึ่งตัวเนี้ยเขาทำมาโดยใช้ชื่อโหมดสปอร์ตโหมดนุ่มโหมดอะไรพวกนี้แล้วแต่มันอยู่ที่พวงมาลัยเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนึงนะครับ ก็นี่แหละเราสามารถปรับ feeling ของโช้คได้ทุกๆการขับขี่ และไม่ต้องลงจากรถไม่ต้องดับเครื่องนะครับ ขับขับอยู่ปรับได้เลย นี่คือโช้ค Fox Light Valve นะครับ แล้วคันนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติม โดยการใส่บันไดที่เป็นบันไดเหล็กนะครับ ที่เป็นบันไดเหล็กของ Hamer นะนะฮะอันนี้ไม่ได้อยู่ใน Extra Pack นะครับ ไม่ได้อยู่ใน Extra Pack อันนี้ก็สามารถเลือกจะใส่เดิมก็ได้จะติดเพิ่มก็ได้นะแต่ครั้นี้ผมบอกก่อนว่าไม่ได้จบแค่นี้เดี๋ยวเขาจะมีการไปทำเพิ่มนะในส่วนของระบบเบรกนะครับคันนี้บอกเลยว่าสิบ pot เราเจอกันอีกทีนึงนะครับอ่ะ Extra Pack นะครับนี่เลยสติกเกอร์ใหญ่ๆตรงนี้อันนี้คือส่วนของ Extra Pack นะครับ โดยปกติ Raptor มันก็จะมีแค่คำว่า Raptor ตรงนี้เนาะแต่คันนี้ด้วยความที่เป็น Extra Pack นะครับเขาจะเพิ่มสติกเกอร์ชิ้นใหญ่ตรงนี้เพิ่มเข้ามาจนถึงประตูนะฮะและอีกหนึ่งอันเลยคือ sport bar นะครับอันนี้คือ sport bar ที่เพิ่มเข้ามาในส่วนของ Extra Pack ซึ่ง สามหมื่น บางคนอาจจะมองว่าเยอะเนาะแต่ถ้ามองในราคา sport bar ตัวเนี้ยนะครับถ้าไปซื้อข้างนอกอ่ะก็ สามหมื่น แล้วนะครับจริงๆอ่ะ สามหมื่น คือราคา sport bar เลยแล้วก็สติกเกอร์เนี่ยแถมฟรีนะ <laughs> นะครับผมอ่ะนี่อันนี้คือ Extra Pack นะคุณผู้ชมเราหลังคาอันบนเราข้ามไปนะครับจะติดก็ได้หรือไม่ติดก็ได้เนาะมีนี่ครับกันชนท้ายติดเพิ่มเนาะให้เป็น feel แบบแข็งแกร่งหน่อยแล้วกันจริงๆไอ้กันชนท้ายเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรมีประโยชน์นะครับใครจะมาจิ้มท้ายเราตัวเนี้ยแข็งมากนะครับบอกเลยว่าไม่ยุบนะทั้งที่มันรถ Raptor เนี่ยมันแข็งอยู่แล้วเนาะนะครับนะตรงนี้นะไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้หายไปไหนไม่ได้ถูกขโมยนะครับอันเนี้ยแกะให้ลูกค้าบอกว่าอยากได้สีที่มันเป็นสีแดงเอาไปทำสีให้หน่อยผมก็จัดให้นะครับแกะออกไปทำสีให้อยู่นะครับตอนนี้เนาะแล้วก็ด้านท้ายนี่นะฮะเรามีตัวนี้ roller shutter เพิ่มหรือตัวฝาปิดกระบะแบบไฟฟ้าเนาะอันนี้เป็นงาน Hamer นะครับเนี่ยเรามีปุ่มสวิตช์กดให้ตรงนี้เห็นไหมหนึ่งทีเท่านั้นนะครับแล้วก็สไลด์ยาวไปนู่นเลยนะฮะอันนี้มันมีประโยชน์ตรงที่เราสามารถเก็บของเก็บสัมภาระโดยที่ไม่ให้โดนแดดโดนฝนหรือป้องกันการโจรกรรมได้นะครับนี่มันก็จะล็อกพร้อมกับที่เราปิดฝาท้ายนะฮะใช้งานได้ดีด้วยแล้วที่อีกยิงอย่างเลยนะอันนี้ผมผมไปคุยกับลูกค้ามาเขาบอกว่าเขาติดเพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นระบบแอโร่ไม่ให้ลมเนี่ยมันมาวิ่งไหลอยู่ในกระบะนะครับตัวนี้มันก็คอยเขาเรียกว่าคอยช่วยให้รถเนี่ยไม่ต้องต้านลมเข้าไปอีกนะอันนี้ก็เป็นข้อดีนะที่ผมเออไปทราบมาจากลูกค้าที่ติดติดติดตั้งเองนะครับลงประมาณนี้เนาะกล้องรอบคันมีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์เตือนถอยจอดถอยออกจากซองนะครับมีอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวก่อนไปผมให้ฟังเสียงท่อนะผมฝากฝากฝากไมค์หน่อยอ่าเดี๋ยวผมไปสตาร์ทให้ดูให้ฟังให้ฟังเสียงแบบเร้ามากเนี่ยนะคุณผู้ชมฟังคุณผู้ชมฟังเสียงคือแบบเดือดมากนะครับเสียงท่อของ Raptor ตัว วี หก เบนซินคันนี้นะครับเนี่ยแค่นี้แค่สตาร์ทเนี่ยก็หนีเที่ยวไม่ได้แล้วนะครับผมนะแต่ว่าตัวท่อเนี่ยมันสามารถปรับเสียงได้นะครับปรับให้มันดังแล้วก็เงียบหรือจะเป็นแบบสปอร์ตอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะฮะอ่ะมาดูข้างในกันดีกว่านิดนึงนะครับนี่ผมขึ้นรถให้ดูเลยนะ ปึ๊บปิดเพลงก่อนนี่ที่จะบอกให้ดูคือ ตรงนี้ครับ บนพวงมาลัยตรงนี้คุณผู้ชม ฝั่งนี้นะ เราสามารถปรับได้หมดเลย อันนี้จะเป็น feeling พวงมาลัย รูปพวงมาลัยก็คือ feeling พวงมาลัยเนาะผมกดให้ดูมันจะมีเห็นไหมปกติ สบายสบายคือนุ่ม อันนี้สปอร์ตคือแข็งหน่อยนะครับเลือกเซตได้แล้วก็โช้คปรับได้ที่บอกปกติสปอร์ตออฟโรดเนี่ยเซตได้เลยนะครับ อีกหนึ่งท่อมีท่อแบบปกติท่อสปอร์ต ท่อบาฮาหรือท่อเงียบ อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้ตรงไหน ถ้าออกบ้านตอนกลางคืน หรือหมู่บ้านไหนเพื่อนบ้าน sensitive ต่อเสียง ก็ปรับให้มันเงียบได้นะครับเนี่ยนะอันนี้เซตได้ทุกอย่างนะครับผมบนพวงมาลัยเลยนะฮะโดยฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก Adaptive Cruise Control ต่างๆ นานานะครับ มี โฟร์ เอ เข้ามาใน Raptor นะฮะซึ่ง โฟร์ เอ เนี่ย ตัวเนี้ยมันมีประโยชน์กับคนที่ไม่ชินกับรถ โฟร์ wheel บางทีเราไม่รู้ว่าจะใช้ขับ สี่ ตอนไหน เรากด โฟร์ เอ ให้เลยนะครับ ซึ่งตัวรถเนี่ยเขาจะจัดการให้เองนะฮะขับ สี่ ขับ สอง เนี่ยรถมันเปลี่ยนให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ บางทีถนนตอนนี้ขับแค่ สอง รถเขาก็จะจัดการให้ให้เองเลย หรือเรากดเองก็ได้นะครับ จิ้มลงไปเนี่ยกดเองก็ได้นะครับ ส่วน ไอ สี่ แอล เนี่ยเราต้องจอดรถเข้าเกียร์ว่างนะครับ ถึงจะกดแล้วทำงานเนาะไอตัวเนี้ยพวกนี้จะทำงานในความเร็วที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ถึงจะทำงานให้ แต่ว่ากดได้นะถ้าความเร็วเกินนะครับ แต่พอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เขาถึงจะต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่อยๆทำงานให้นะครับ นี่อ่ะอยู่ที่ โฟร์ เอ ดีกว่า คนที่ไม่ชินเนาะ แล้วก็โหมดนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะฮะ เนี่ยสามารถหมุนได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหน้าจอ Raptor เนี่ยมันจะมีโหมดที่ไม่เหมือนทั่วทั่วไปเนาะ ตรงนี้ครับ อ่ะโหมดปกติเหมือนกันอยู่แล้ว ตรงนี้โหมดสปอร์ตครับ Raptor มีรุ่นอื่นไม่มี รุ่นอื่นจะเป็นโหมดประหยัดเนาะ ส่วนถนนลื่น โคลนร่อง อะไรพวกนี้มีอยู่แล้วแต่โหมดทราย รถ โฟร์ wheel ตัวอื่นก็มีนะครับนะเห็นไหมว่ามันจะเปลี่ยนเป็นขับสี่ให้เองเลยนะครับ ส่วนอีกโหมดหนึ่งโหมดบาฮานะมีเฉพาะใน Raptor เท่านั้น แล้วก็โหมดไต่โขดหิน Raptor เท่านั้นนะครับ มันจะมีอันนึงอ่ะอ่ะโหมดลากพ่วงไม่ได้อยู่ใน Raptor เพราะว่าไม่จำเป็น เพราะว่าพละกำลังอัตราเร่งมันเพียงพออยู่แล้ว ไม่ต้องใช้โหมดลากพ่วงเข้ามานะครับเขาก็ใส่เป็นโหมดอื่นแทนนะนี่นะครับ เห็นไหมเนี่ยก็เรียกเล่นได้นะครับผมอ่ะเกียร์ shifter นะครับผมเบรกมือไฟฟ้าเนาะนะครับออฟโรดเร่งด่วนนะครับนี่อ่ะ Raptor มี diff lock หน้าคุณผู้ชม คือจะมีทั้ง diff lock หน้าและ diff lock หลังนะครับใน Raptor สามจุดศูนย์ เท่านั้นนะครับเป็นไฟฟ้าสามารถกดได้เลยนะครับนะมันจะมีเงื่อนไขอยู่ในส่วนของ diff lock หน้านะว่ากดตอนไหนถึงจะทำงานให้นะครับนี่แล้วก็ มีตัวนี้ Trail Control นะครับ คือโหมดที่เอาไว้ คือ Cruise Control ที่เราวิ่งทางออฟโรดนั่นแหละนะครับ นะก็คือเปิดบางทีเราควบคุมใช้นิ้วควบคุมความเร็วง่ายกว่าใช้เท้าควบคุมความเร็วในทางออฟโรดเนาะนะฮะบางคนไม่ถนัดทะจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเอาไปใช้งานทางออฟโรดได้ตอบโจทย์ใช้ง่ายนะครับ ลองดูแล้วก็ตรงด้านบนนะครับ มีสวิตช์ไฟ ที่พร้อมติดตั้งในส่วนของอุปกรณ์เสริมเช่น winch สปอตไลท์นะครับแล้วก็มีสวิตช์ที่เดินฟิวส์ให้แล้วนะครับ เดินสายไฟไว้รอแล้วนะครับ แล้วก็เอาอุปกรณ์มาติดแค่นั้น แล้วก็เปิดใช้งานได้เนี่ยครับแต่ละตัวกำลังไฟมันไม่เท่ากัน นะฮะก็อันไหนไฟแรงสุดก็ใช้ตัวแรกเนาะนะครับผมอ่ะนะครับก็สำหรับคุณผู้ชมที่อยากได้นะครับ Raptor Extra Pack สำหรับ Extra Pack เนี่ยอยู่ในรุ่น สามจุดศูนย์ หรือ สามจุดศูนย์ ตอนนี้มีแต่ Extra Pack แล้วเท่านั้นนะครับ ก็เลือกสีได้ตามปกติเนาะสีขาว สีส้ม สีดำนะครับ สีเทาแลมโบเนาะไม่เพิ่มสีนะครับ เพิ่มแค่สีส้มนะฮะสำหรับ ค่าสีนะครับ ใครที่อยากได้ก็โทรเข้ามาที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ เบอร์ด้านล่างนี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมที่อยากได้รถด่วนๆเลยก็โทรเข้ามาดีกว่าเนาะฝากกดไลค์กดติดตาม Car Project ใน อี พี นี้ให้ด้วยนะครับสำหรับพี่ที่ต้องการดู ให้ผมรีวิว Raptor Extra Pack ผมจัดให้แล้วนะครับผมถ้าพี่สนใจก็เบอร์ด้านล่างเลยนะนะครับผมวันนี้ Art Car Project กับ Raptor Extra Pack สีขาวคันนี้นะครับ ไปแล้วนะครับพี่คุณผู้ชม วันนี้ขออนุญาตสวัสดีครับ